ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เงินหมดหนี้สูงท่วมหัว ว่าก่อนนอนทุกคืน เงินทองวาสนาจะมาไม่ขาดสาย ศักดิ์สิทธิ์มาก ได้ผลมานับครั้งไม่ถ้วน ช่วยแก้ไขการเงินแบบเร่งด่วน เสริมบารมี เสริมโชคลาภ หนุนดวงเสริมชะตา จากไม่มีเป็นมีมาก จากยากจนเป็นเงินทองคล่องมือ ลงทุนหยิบจับอะไร ก็ประสบผลสำเร็จ ยิ่งสวดมาก ยิ่งเห็นผลมาก ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ย่อมไม่เป็นดั่งที่เรานึกคิด และวาดฝันไว้ เช่นเดียวกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น และไม่มีใครเตรียมมือตั้งรับไว้ ทำให้บางคนแทบหมดเนื้อหมดตัว ไร้ทางออก เข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพง อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ครับ เมื่อเศรษฐกิจไม่ดี ทำมาหากินไม่คล่อง เงินทองในกระเป๋าก็ไม่มี หันหน้าไปทางไหนก็มืดแปดด้าน หาทางออกแทบไม่เจอ ทำให้ทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มีความทุกข์ ครับ สิ่งที่เราควรทำ และยึดปฏิบัติเวลาที่เป็นทุกข์ คือการมีสติปัญญากับสมาธิ ในการตั้งรับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ทำให้มีสติกับสมาธิได้อย่างรวดเร็ว และเห็นผลที่สุด นั่นก็คือการสวดมนต์ภาวนาครับ ถ้าเรามีสติ มีสมาธิ ปัญญาก็จะเกิด สำคัญกว่านั้น จิตใจเราก็จะแน่วแน่ เข้มแข็ง ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายลง สำหรับคนที่ในตอนนี้ มีปัญหาเงินเงินทองทอง เงินไม่พอใช้บ้าง เงินขาดมือบ้าง คงจะเนื่องมาจากปัญหาเศรษฐกิจ ยุคข้าวยากหมากแพง เมื่อหมุนเงินไม่ทัน ก็ต้องหยิบยืมเงินจากคนอื่น เพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทำให้จิตใจว้าวุ่น วิตกกังวล จนกลายเป็นหนี้สินล้นตัวก็มี ท่านผู้ฟังครับ วิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆ ให้ลองปฏิบัติ ลองทำกันดู และควรตั้งใจให้มากๆ ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านรับรองว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา ก็ไม่ควรลบหลู่ เพราะนี่คือการสร้างสติปัญญาและสมาธิ เพื่อรับมือกับการเงินในยุคข้าวยากหมากแพง ทำให้คิดหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คาถาแก้เงินขาดมือ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปสวดท่องกันได้ ทุกคาถาเลย หรือจะเลือกสวดแต่คาถาใดคาถาหนึ่งก็ได้ตามสะดวก ซึ่งไม่ยากเลย หากมีความตั้งใจจริง พร้อมทั้งความศรัทธา และเชื่อมั่นกับคาถาที่คิดว่าจะสวดนี้ โดยสวดก่อนนอนในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น ซึ่งทั้งสี่คาถานี้ ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำมา กับเคล็ดลับการสวดให้ได้ผลดีนั้น มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ควรมีความเพียรและสัจจะ โดยสวดเป็นประจำทุกวัน ตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้ เช่นตั้งใจจะสวดอย่างน้อยสามจบ ก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อยสามจบทุกวัน ไม่น้อยไปกว่านั้นเด็ดขาด แต่เราก็ยังสามารถสวดมากกว่าสามจบได้ ในวันที่เรามีกำลังพอจะสวด ยิ่งเป็นการดีครับ ข้อที่สอง เมื่อเรามีสัจจะ ย่อมส่งผลให้มีบารมี สั่งสมเพิ่มพูน ทำให้สำเร็จผลเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งสวดมากก็ยิ่งเห็นผลมาก ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน ซึ่งการทำบุญง่ายๆที่จะแนะนำ ก็คือการใส่บาตรหน้าบ้านทุกวัน หมั่นทำเป็นประจำ จะช่วยโชคลาภบังเกิดไวขึ้นครับ ข้อที่สาม หากไม่สะดวกตักบาตร เราสามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนได้ เมื่อได้จำนวนพอสมควร หรือมีโอกาสเหมาะ ก็นำไปทำบุญ เป็นค่าภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ ข้อที่สี่ เมื่อได้ผลแล้ว ไม่ควรนำไปโอ้อวดกับผู้อื่น เพราะจะทำให้โชคลาภหดตัว หรือขาดช่วงไปได้ครับ ข้อห้า ควรสวดด้วยใจที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิ บทสวดจึงจะมีอานุภาพ ไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน ที่อยากจะเห็นผลไวๆ เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้าครับ และข้อสุดท้าย ควรรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาดครับ ท่านผู้ฟังครับ กับสี่คาถา แก้เงินขาดมือ ซึ่งสามารถสวดได้ทุกวันก่อนนอน จะช่วยเสริมดวง เสริมบารมี ทำให้มีวาสนา และเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในบ้าน แบบไม่ขาดสาย มีดังนี้ครับ หนึ่ง คาถาเรียกเงินเข้าบ้าน โดยตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโตปรติโย วันทิตวา นามามิหัง ครับคาถานี้ว่ากันว่า เมื่อสวดแล้วจะเรียกโชคลาภเรียกเงิน เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย สอง คาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ครับคาถานี้ว่ากันว่า เป็นสุดยอดคาถาแห่งความสำเร็จ เนื่องจากช่วยผู้สวดภาวนา ประสบความสำเร็จ และสมหวังได้ในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องโภคทรัพย์ เมตตา วาสนา บารมี หากปรารถนาสิ่งใด ให้สวดภาวนาคาถานี้ สิบแปด จบ อานิสงส์จากการสวดคาถานี้เป็นประจำ ย่อมผลักดันให้เกิดความสงบร่มเย็น อำนวยทุกสิ่งให้เป็นไปดังใจนึก ผลักดันให้ค้าขายคล่องตัว เจรจาสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความราบรื่น ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง สาม คาถาขายคล่องกำไรดี สำหรับคนที่ทำมาค้าขาย ไม่ควรพลาดที่จะลืมสวดบทนี้ก่อนนอนเป็นเด็ดขาด เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบ ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม อิติพุทธัสสะ สุวรรณัง วารัชคัง วามณีวาวัตตัง วาภัพพยัน ละเอหิคาคัตวันติ บทสวดนี้มีครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า โดยก่อนจะสวดนั้น ให้เอาใบไม้ไปแช่ในขันไว้แล้วสวด เมื่อสวดเสร็จหรือรุ่งเช้า ก็ให้เอาน้ำในขันนั้น มาประพรมให้ทั่วร้านค้า หากทำได้เช่นนี้เป็นประจำ รับรองว่าของในร้านจะขายดีไปเทน้ำเทท่าครับ สี่ คาถาพระพรหมสี่หน้า สวดง่ายๆเลย เพียงสวดว่า โอม อหัมปรมาอัสมิ ซึ่งขณะสวด ถือขันใส่น้ำด้วยก็ได้ พอสวดจบ ก็เอาน้ำประพรมให้ทั่วร้าน จะเสริมความเป็นสิริมงคล ให้ค้าขายดี ครูบาอาจารย์ท่านว่า สำหรับคนที่บูชาและนับถือพระพรหมนั้น จะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จะมีแต่คนรัก คนชื่นชม ศัตรูไม่เข้ามาทำร้าย และยังหนุนให้โชคดี มีบารมีเยอะอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ สวดคาถาแล้วจะรวยจริงหรือ หลายท่านคงเคยได้ยินคำคำนี้ หรือหลายท่านอาจจะมีคำถามแบบนี้อยู่ในใจ ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านเมตตาตอบคำถามนี้ว่า คนทุกคนมีบุญมาไม่เท่ากัน และบุญใหม่ที่ทำในชาตินี้ก็ไม่เท่ากันด้วย ยังไม่รวมกรรมชั่วที่ทำหรือแอบทำ ซึ่งมีส่วนเข้ามาขวางทาง ไม่ให้บุญส่งผลด้วย และการสวดมนต์นั้น เป็นการชำระจิตใจให้ใส ให้สะอาด ให้ปราศจากการขุ่นมัว เพื่อใช้ในการรวมสมาธิ ให้จิตเกิดพลัง ให้เกิดปัญญา คนที่สวดมนต์ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยความเคารพ ด้วยความศรัทธา ใจก็จะโล่ง โปร่งสบาย จิตจะติดในทางที่ดี ทางกุศล เมื่อใจสบาย ทำอะไรก็มีสติ มีปัญญา ก็ย่อมเกิดผลดี ทำดีทุกๆวัน กรรมดีนั้น ก็จะทำให้ชีวิตดีแน่นอน คนที่จิตดี คิดดี ทำดี สร้างบุญกุศลอยู่เสมอ ลด ละ เว้นความชั่วตลอดเวลา เมื่อกรรมดีนั้นมาส่งผล โชคลาภ วาสนา อะไรต่างๆที่จะได้ ก็จะได้ แล้วมาเร็วกว่าที่คิดมาก ไม่ใช่แค่นั่งสวดมนต์ แล้วเงินจะหล่นมากองที่หน้าตัก ไม่ใช่แค่นั่งสวดมนต์ ลุกขึ้นมา มีเงินทันที ต้องได้เท่านั้นเท่านี้ ถ้าคิดแบบนี้ แสดงว่าไม่เข้าใจ ไม่รู้จักการสวดมนต์ สวดคาถา ครับ ทุกอย่างต้องเริ่มที่จิตใจของเรา ถ้าเราคิดดี สิ่งดีๆต่างๆก็จะตามมา ดังเรื่องเล่านี้ มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งในตัวเมือง ในทุกๆเช้า ผู้เป็นภรรยาจะแอบดูเพื่อนบ้าน ผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบน และคอยรายงานให้สามีฟังเสมอๆ ว่าเพื่อนบ้านคนนี้คนนั้น ซักผ้าไม่เป็นเลย เสื้อผ้าสกปรกเหลือเกิน ไม่รู้ว่าใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร หรือใช้วิธีซักอย่างไร ฝ่ายสามีก็มักจะกล่าวแก่ภรรยาเสมอๆว่า อย่าไปสนใจคนอื่นเลย เราซักผ้าของเราให้สะอาดก็พอแล้ว แต่ภรรยาก็ยังคอยแอบดูเพื่อนบ้าน ผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบนอยู่ทุกเช้า และคอยรายงานให้สามีฟังทุกครั้งเช่นเคย ต่อมาวันหนึ่ง ภรรยาได้วิ่งลงมารายงานสามี ด้วยท่าทางประหลาดใจนัก วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เสื้อผ้าของเพื่อนบ้านขาวสะอาดผิดปกติ อยากจะรู้เหลือเกิน ว่าเขาเปลี่ยนมาซักผงซักฟอกยี่ห้ออะไร หรือทำอย่างไร ฝ่ายสามีหัวเราะแล้วกล่าวว่า เมื่อเช้าฉันตื่นแต่เช้ามืด และไปเช็ดกระจกหน้าต่างชั้นบนจนใสสะอาด ก่อนหน้านี้กระจกมันสกปรกมาก เมื่อเธอมองออกไปภายนอก ก็เลยพลอยเห็นแต่ความสกปรกไปด้วย ท่านผู้ฟังครับ ในแง่คิดทางธรรม คนเราจะมองคนอื่นผ่านกระจก คือจิตใจตนเอง ถ้าจิตใจของเราใสสะอาด เราก็จะเห็นแต่ความดีความงามของคนอื่น และมองเห็นสิ่งรอบๆตัวดีงามไปด้วย แต่ถ้าจิตใจของเราขุ่นมัว เราก็จะเห็นแต่ความไม่ดีไม่งามของคนอื่น และมองเห็นสิ่งรอบๆตัวไม่ดีไม่งามไปด้วย การที่เราเห็นความดีหรือความไม่ดีรอบๆตัวเรา แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่เราเห็น มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรานี่เอง ดังนั้น เราจะต้องพยายามฝึกจิตใจ ทำใจให้ใสสะอาด ปราศจากกิเลสให้มากที่สุด เพราะถ้าปล่อยให้จิตใจขุ่นมัว จะส่งผลให้เราคิดชั่ว ใช้อารมณ์ มองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่งามอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นทุกข์ติดตามมา แต่ถ้าฝึกจิต ทำใจให้สะอาด จะส่งผลให้เราคิดดี และใช้ปัญญามองสิ่งต่างๆในแง่ดี แล้วก็จะมีความสุขในที่สุด ท่านผู้ฟังครับ จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิต และอย่าเสียโอกาสเมื่อเวลามาถึง นอกจากการสวดคาถา ทำความดี รักษาศีลแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือ การตั้งใจทำงาน ทำงานด้วยความขยันขันแข็ง และซื่อสัตย์สุจริต เพื่อเป็นช่องทางให้เงินและโชคลาภหลั่งไหลมาสู่เราได้ อันจะทำให้ฐานะทางการเงินของเราเปลี่ยนได้แบบพลิกชีวิตเลยทีเดียว
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ